เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงแรกของรายการ Lifestyle Channel by Yamaha นะคะ เป็นยังไงคะ บรรยากาศหน้างานแถลงนโยบายประจำปี 2566 ของบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดนั้น ไม่ธรรมดาใช่ไหมคะ ปี 2566 บริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด จัดงานแถลงข่าวขึ้น ที่ห้องประชุมเพนนาลีฮอลล์ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์น่าจัดกันกลางเมืองกันอีกแล้วล่ะค่ะ โดยเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ที่ผ่านมานี้ Yamaha ประกาศรุกอย่างต่อเนื่องตลาดรถจักรยานยนต์ไทย ปลื้มด้วยยอดขายในปี 2565 เดินหน้าด้วยคอนเซปต์ Road to Success ตอกย้ำสินค้าคุณภาพ พร้อมชิงส่วนแบ่งตลาดเพิ่มเป็น 16.5% ในปี 2566 เพิ่มความเชื่อมั่นรุกขยายโชว์รูมรูปแบบใหม่ เพิ่มเป็น 170 แห่งในปีนี้เชียวละค่ะ ในภาพบรรยากาศของงานวันนั้นแค่เปิดประตูสู่ความสำเร็จโดยทีมผู้บริหารหรือว่าแม่ทัพใหญ่ของบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัดกำลังเดินนำทีมผู้สื่อข่าวนะคะ ซึ่งมาร่วมงานกันหลายแขนงด้วยกัน เข้าสู่ห้องที่จะประกาศความสำเร็จ ของปี 2566 ภายใต้แบรนด์ Yamaha นั้น ยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหน คุณผู้ชมก็สามารถสัมผัสได้ด้วยสายตาในครั้งนี้ค่ะ โดยทั้งนี้คุณพงศธรเอื้อมงคลชัย รองประธานกรรมการบริหารบริษัทไทย Yamaha มอเตอร์จำกัด กล่าวถึงนโยบายของ Yamaha ในปี 2566 ว่า โดยที่ผ่านมาตลาดรถจักรยานยนต์ในปี 2565 นั้น กลุ่มธุรกิจยานยนต์ยังคงได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 พอสมควร รวมทั้งการขาดแคลนชิ้นส่วนในการผลิต จึงทำให้สินค้าไม่เพียงพอต่อความต้องการของตลาด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ตลาดรถจักรยานยนต์ยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง สวนกระแสขึ้นถึง 11.8% ด้วยยอดจดทะเบียนของรถจักรยานยนต์อยู่ที่ 1,800,583 คัน โดยทั้งนี้ Yamaha ก็ยังคงเสริมความแข็งแกร่งด้วยสินค้าและการบริการหลังการขาย จนสามารถสร้างยอดขายได้เพิ่มขึ้นถึง 6.9% โดยมียอดจดทะเบียนถึง 283,903 คัน และยังชิงส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ 15.8% หนึ่งในพระเอกของส่วนแบ่งตลาดนั้นอยู่ที่กลุ่มของรถออโตเมติก โดยเฉพาะ Yamaha Grand Filano Hybrid Connected ซึ่งยังคงแข็งแกร่งและสามารถเติบโตจากปีที่แล้วได้ถึง 35% โดยมียอดจดทะเบียนมากถึง 4,446 คัน และยังมี segment ของกลุ่มรถครอบครัว Yamaha Finn ก็ยังคงได้รับความนิยมแล้วก็สร้างความพึงพอใจให้กับลูกค้าอย่างต่อเนื่องในปีที่ผ่านมา และสามารถเติบโตได้ถึง 31% เมื่อเทียบกับปี 2564 จนทำให้มียอดจดทะเบียนสูงสุด 84,871 คัน segment ของตลาดรถเกียร์ภายใต้แบรนด์ Yamaha นั้นก็ไม่ธรรมดา โดยเฉพาะ Yamaha R15 ก็ยังคงรักษาความเป็นรถสปอร์ตยอดนิยมอันดับหนึ่งในรุ่น 150 cc ได้อย่างเหนียวแน่นแหมอันนี้ขอปรบมือให้จริงๆ และเป็นเรื่องที่น่ายินดีและภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากผลิตภัณฑ์ของรถจักรยานยนต์นั้นกับเรื่องของศูนย์บริการเป็นของคู่กัน คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่า ศูนย์บริการของ Yamaha มีอัตราลูกค้ากลับเข้ามาใช้บริการเพิ่มมากขึ้น นับเป็นความสำเร็จที่ Yamaha มีความภูมิใจในปีที่ผ่านมา โดยในปี 2566 มีการคาดการณ์ของตลาดรวมรถจักรยานยนต์อยู่ที่ 1.8 ล้านคัน ซึ่งเท่ากับปี 2565 โดยทางแบรนด์ Yamaha ได้ตั้งเป้าชิงส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นเป็น 16.5% หรือประมาณ 295,000 คัน ซึ่งเป้าหมายในการชิงส่วนแบ่งตลาดของปี 2566 จะสูงกว่าปี 2565 ถึง 4% และทั้งนี้ทาง Yamaha ก็จะเร่งกำลังการผลิตแล้วก็มุ่งเน้นกลยุทธ์การสร้างแบรนด์ รวมถึงกลยุทธ์การขายและการตลาด เพื่อที่จะสร้างความแข็งแกร่ง และทำให้ส่วนแบ่งการตลาดเติบโตเพิ่มมากขึ้น พร้อมยกระดับกลยุทธ์ Branding Direction สู่ความเป็น Premium Brand เพื่อสร้าง Best Customer Experience ส่งต่อความประทับใจในสินค้าและงานบริการจนสร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์สินค้า จนก่อให้เกิดเป็น Lifetime Customer ซึ่งสร้างความพึงพอใจสูงสุดให้กับลูกค้า เป้าหมายในการทำตลาดของ Yamaha ในปี 2566 นั้นชัดเจนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องของเศรษฐกิจ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยเรื่องของโรคระบาดต่างๆ บอกได้เลยว่าตอนนี้เริ่มทยอยถอยลงไปแล้ว ประเทศไทยกำลังฟื้นตัว ในปี 2566 นั้น แบรนด์ Yamaha จะแข็งแกร่งขึ้น ทั้งผลิตภัณฑ์และงานบริการและการต่อยอดเรื่องของกิจกรรม แต่เวลาตอนนี้ไม่พอเราต้องพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน เดี๋ยวช่วงหน้านะคะ กลับมาพบกันต่อกับงานแถลงนโยบายจาก Yamaha ในปี 2566 สักครู่ค่ะ
เราผูกพันไว้ด้วยคำว่ารักและคำสัญญาถ้าเราหัวใจเดียวกัน